สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราเหล่าทีมงาน zlapdash นะคะ ก็ได้มาถ่ายทำโฆษณากันที่ดอยปุยค่ะ ตอนนี้อยู่บนดอยปุยสูงมาก อากาศ โอ้โห ค่อนข้างหนาวเลยทีเดียวค่ะ เรานะคะมาถ่ายโฆษณาแอปพลิเคชันของเชียงใหม่ To Go หรือ
To go Guide Guide to go ไกด์
Go to อ๋อเชียงใหม่ Guide To Go
มัวแล้ว โอ้
วันนี้นะคะก็ตระเวนทั่วเชียงใหม่มาแบบว่า อือหือ รอบเมืองเลยทีเดียว อากาศนี่ตอนกลางวันแบบว่าแดดแรงและร้อนมากค่ะ แต่ตอนนี้
อากาศเริ่มเย็น
เริ่มหนาวแล้วค่ะ บอกตรงนะคะ หนาวมากค่ะ
บอกตรง
บอกตรงเลย
ค่ะนะคะ ทีมงานของเราก็มีนี่ค่ะ พี่ก้อยค่ะ พี่ก้อยทำหน้าที่อะไรคะ
ถือ slate ค่ะ
ถือ slate ค่ะ
อืม
ถุยเสลด
ต่อไปค่ะ
ถุยเสลด
นี่ค่ะ
ถุยซะเลย
เอค่ะ เอทำอะไรคะ
กล้องกล้อง
กองกล้องทำอะไรล่ะ
ก็กล้องถ่ายรูปไงเรา
เออ
เป็นกล้องถ่ายรูปนั่นเอง
เป็นเป็นกล้องถ่าย
ต่อไปค่ะ ปังค่ะ
โหโคตรหล่อเลยอ่ะ
โอ้โห
หล่อมากเลยอ่ะ
ตาเป็นอะไรคะอักเสบหรือเปล่าคะ
พวกแอบฟังครับพี่
นี่ฝ่ายยานพาหนะ
แล้วนี่นะคะเป็นคนขับรถของเรา
เรียกฝ่ายยานพาหนะสิเรียก
อ๋อ ฝ่ายยานพาหนะเป็นพี่ชายหนูเองค่ะ
เดี๋ยวดูดูทะเบียนอาจจะตีหวยงวดนี้ได้
นี่ค่ะสี่หกสี่ใช่ไหมคะ
อาจจะหวยอาจจะออกนะ สี่หกสี่
บนล่างอ่ะบนล่างบอลอ
หวยออกแน่หวยออกแน่
ส่วนที่นั่งหันหลังนี่คือสปอนเซอร์ของเราค่ะเป็นผู้จ่ายเงินทั้งหมดในทริปนี้นะคะ
สปอนเซอร์ จริงเหรอ
ขาดเธอไม่ได้เลยทีเดียว พี่ปิ๊กค่ะ
เป็นผู้จัดการของกองถ่าย
ไม่ไม่ไม่เป็นคิว ที แล้วก็ชื่อซีนีพลัส
ถึงแม้งานจะยุ่งนะคะ
แล้วก็
ยังแบกงานมาทำงานถึงบนดอยเลยค่ะ
เว้นแล้วก็อ่า ใช่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวหันมาหาตัวเอง
คนนี้ค่ะ
อ่ะ
อ่า คนนี้คือพี่แจ๊บค่ะ
นี่ครับ
พี่แจ๊บเป็นผู้กำกับของเราในครั้งนี้เลยนะคะ <laughs> เหนื่อยไหมคะพี่แจ๊บ
โอเค จะหมดแสงพระอาทิตย์จะตกแล้ว
โอเค
จะกลับแล้ว
ไอ้ปัง ดูสิ
เฮ้ย เดี๋ยวก่อน ยังไม่ได้แนะนำตัวเองเลย
อ้าว เออนั่นสิ
สุดท้ายค่ะ กุ๊บกิ๊บค่ะ เป็นอะไรดี เป็นนักแสดงค่ะ
อ๋อ
สวยงามทีเดียวรอดูผลงานได้นะคะ ไปยัง
อืม
บ๊ายบาย